นี่น่ากินไหมครับ เวลาเราไปทอดเนี่ยไก่จะดูชิ้นใหญ่มากขึ้นด้วยครับ ก็จะทำให้ตัววุ้นเส้นของเราไม่แฉะครับ และเราก็เอางาขาวมาโรยตกแต่งได้เลยนะครับ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวกล่องสไตล์เกาหลีนะคะ เรียกว่ารวมมิตรความฮิตของเกาหลีเอามาไว้ในกล่องเดียวเลย ขออนุญาตตั้งชื่อว่าฮงแดรวมมิตรค่ะ ซึ่งจะมีเคล็ดลับดีๆ สอนมาระหว่างทาง ห้ามกดข้ามต้องดูให้จบนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ซีรีส์เกาหลีได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ทำให้อาหารเกาหลีได้รับความนิยมเป็นอย่างมากด้วยครับ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองทำอาหารเกาหลีแบบง่ายๆอย่างนี้ขายดูนะครับ เพราะกระแสกำลังมาแรงเลย ดีกว่าไปขายของซ้ำๆกับคนอื่นนะครับ ซึ่งใน box set อาหารเกาหลีที่เราจะพาทำในวันนี้ จะประกอบไปด้วยข้าวหน้าหมูเกาหลี จับแช หรือว่าผัดวุ้นเส้นเกาหลีนะครับ และก็ไก่ทอดราดซอสเกาหลีครับ ในส่วนของข้าวหน้าหมูเกาหลี วันนี้ผมจะมาพาทำแบบง่ายๆ แต่รับรองว่าอร่อยไม่แพ้ร้านดังเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะครับ สันคอหมูครับ อันนี้จะเป็นสันคอหมูสไลด์นะครับ ที่เราเลือกใช้สันคอหมูเนี่ยก็เพราะว่าในตัวสันคอหมูจะมีมันแทรกอยู่ครับ ก็เลยทำให้ตัวเนื้อหมูของเราเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็อร่อยมากขึ้นด้วยนะครับ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า น้ำมันงา น้ำมันพืช ทาคุมิอายิซอสเทริยากิครับ ทาคุมิอายิโชยุญี่ปุ่นครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของซอสผัดนะครับ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย น้ำมันงา น้ำส้มสายชูหมักข้าว กระเทียมสับ ขิงแก่สับ งาขาว ทาคุมิอายิซอสผัดครับ ทาคุมิอายิซอสเทริยากิครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของผักเคียงนะครับ ก็จะมีกระหล่ำปีแล้วก็แครอทนะครับสำหรับตัวกระหล่ำปีนะครับ เราจะหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมพอดีคำนะครับสำหรับตัวแครอทนะครับ เราก็จะหั่นให้เป็นเส้นๆอย่างนี้ได้เลยครับ ตัวเครื่องปรุงก็จะมีเนยจืดครับ งาขาว พริกไทยป่น เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราจะใส่ทาคุมิอายิซอสเทริยากิครับ ตามด้วยทาคุมิอายิซอสโชยุญี่ปุ่นครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำเปล่า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ จะสังเกตนะครับว่าผมจะยังไม่ได้ใส่น้ำมันงา เพราะว่าตัวน้ำมันงา มันจะไปรัดตัวเนื้อหมูนะครับ จะทำให้เครื่องปรุงอ่ะไม่ซึมเข้าตัวเนื้อหมูนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยจะใส่น้ำมันงาเป็นอย่างสุดท้ายครับสำหรับส่วนน้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้ในตอนต้น เราจะยังไม่ได้ใช้ในการหมักนะครับ เราจะเก็บไว้ใช้ในการผัดหมูครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้น้ำหมักของเราแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ เพราะว่ามันซึมเข้าไปในตัวเนื้อหมูหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับนำน้ำมันงาเทใส่ลงไปครับ แล้วก็นวดต่ออีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าตัวน้ำมันงานะครับจะทำให้ตัวหมูของเรานิ่มขึ้น และก็ทำให้ตัวเนื้อหมูของเรานะครับมีความชุ่มชื่นระหว่างที่เราทอด และก็จะมีความหอมด้วยนะครับ พอเรานวดหมูเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำพลาสติกห่ออาหารครับมาปิดปากอ่างผสมไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะหมักหมูไว้ขั้นต่ำเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ต่อไปเราจะมาทำซอสผัดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาคั่วงาขาวกันก่อนเลยนะครับสำหรับวิธีการคั่วงาขาวนะครับ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ เราจะคั่วแค่งาขาวเปลี่ยนสีแค่นั้นพอนะครับ แค่ประมาณนี้พอนะครับ ไม่ต้องให้เข้มมากนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาสุกต่อข้างบนอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำน้ำผัดกันเลยนะครับ อันดับแรกครับใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ ตามด้วยขิงสับครับ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำส้มสายชูหมักข้าวครับ ทาคุมิอายิซอสผัดครับ ทาคุมิอายิซอสเทริยากิครับ ทาคุมิอายิซอสโชยุญี่ปุ่นครับ น้ำมันงาครับ เราจะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยงาขาวที่เราคั่วไว้รอบแรกครับ เราจะแบ่งบางส่วนเอาไว้โรยหน้าด้วยนะครับ พอตัวซอสผัดของเราเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วเราก็จะนำไปพักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาผัดผักกันเลยนะครับ ให้เรานำซอสผัดที่เราผัดไว้นะครับ มาใส่กระทะครับ ตามด้วยผักที่เราหั่นไว้นะครับ เวลาผัดผักนะครับ เราจะใช้ไฟแรงในการผัด แต่ว่าเราจะผัดแค่แป๊บเดียวเพื่อว่าให้ผัดมันสลดแค่นั้นพอนะครับ อย่าผัดนานเกินไปนะครับ ถ้าเกิดผัดนานเกินไปเดี๋ยวตัวผักมันจะเละเกินไปครับ ทีนี้เราใส่เนยลงไปครับ เพิ่มความหอมให้กับตัวผัดผักของเรานะครับ อันนี้ถือเป็นเคล็ดลับที่คนอื่นเขาไม่ได้ใส่ลงไปนะครับ แต่ใส่ลงไปแล้วรับประกันว่าหอมลูกค้าทานแล้วจะติดใจแน่นอนครับ ทีนี้เราไปเทใส่กะละมังไว้เลยครับ แล้วเรามาผัดหมูกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันที่เราเตรียมไว้รอให้น้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตามด้วยตัวหมูที่เราหมักไว้ตอนต้นครับ แล้วก็จะผัดให้สุกได้เลยนะครับ เราจะผัดแค่ประมาณนี้พอนะครับ ไม่ต้องให้แห้งกว่านี้นะครับ ไม่อย่างนั้นหมูของเรามันจะกระด้างเกินไปครับ และเราก็จะนำหมูมาพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นเมนูที่สองของฮงแดรวมมิตรครับ ซึ่งเมนูนี้นั่นก็คือจับแชหรือผัดวุ้นเส้นเกาหลีครับสำหรับส่วนผสมนะครับ เราจะแยกออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของซอสปรุง และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของเครื่องเคียงครับ เรามาดูส่วนผสมของเครื่องปรุงกันเลยนะครับ น้ำตาลทราย น้ำมันงา ทาคุมิอายิซอสโชยุญี่ปุ่น ทาคุมิอายิซอสเทริยากิ ทาคุมิอายิซอสผัดครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของเครื่องเคียงนะครับ สันนอกหมูหั่นเป็นเส้นนะครับ ที่เราเลือกใช้สันนอกนะครับ เพราะว่าเนื้อส่วนนี้ไม่ค่อยมีมันจะได้ไม่เลี่ยนเกินไปเวลาที่เราผัดวุ้นเส้นเกาหลีนะครับ ผักโขม น้ำมันพืช งาขาว กระเทียมสับ พริกหวาน หอมหัวใหญ่นะครับ เห็ดนางรมหลวง กระหล่ำปีขูดฝอย แครอทขูดฝอยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือวุ้นเส้นเกาหลีครับสำหรับตัววุ้นเส้นเกาหลีนะครับ เขาจะผลิตออกมาจากมันหวานของเกาหลีนะครับ ไม่เหมือนกับวุ้นเส้นไทยนะครับ เพราะว่าตัววุ้นเส้นของไทยจะผลิตออกมาจากถั่วเขียวครับ จับแชหรือผัดวุ้นเส้นเกาหลี แต่จริง ๆ แล้วขั้นตอนของเขาไม่ได้เอามาผัดรวมกัน เขาจะผัดแยกทีละส่วน และค่อยนำมาวางรวมกันทีหลังนะครับ อันดับแรกเราจะมาทำซอสผัดกันก่อนเลยนะครับ ใส่น้ำมันงาลงไปในอ่างผสมนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ และเราก็จะใส่ทาคุมิอายิซอสโชยุญี่ปุ่นครับ ตามด้วยทาคุมิอายิซอสเทริยากิครับ แล้วก็ใส่ทาคุมิอายิซอสผัดครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะครับ เราก็จะตักออกมา หก ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อนำไปหมักหมูครับ และเราก็จะขยำหมูให้เข้ากับตัวซอสเลยนะครับ นวดเบาๆประมาณ ห้า นาทีพอนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาคั่วงาขาวกันก่อนเลยนะครับ เราจะคั่วแค่พอเปลี่ยนสีพอนะครับ จะมาผัดผักกันเลยนะครับ น้ำมันตัวนี้เราจะแบ่งไว้ใช้ในการผัดเครื่องปรุงทุกอย่างเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงครับ รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วทีนี้ใส่กระเทียมลงไปครับ ผัดกระเทียมให้สุกได้เลยนะครับ พอกระเทียมเริ่มสุกแล้วทีนี้เราใส่หอมหัวใหญ่ลงไปครับ เราจะผัดหอมหัวใหญ่แค่พอสลดนะครับ ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้นะครับ พริกหวานครับ เสร็จแล้วตามด้วยผักโขมนะครับสำหรับตัวผักโขมเราจะหั่นให้เป็นเส้นๆก่อนนะครับพอเราใส่ผักโขมลงไปแล้วตามด้วยซอสที่เราปรุงไว้ครับ ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ เราจะผัดแค่พอผักสลดพอนะครับแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยครับเราจะนำผัดผักมาพักไว้ก่อนนะครับต่อไปเราจะมาผัดหมูกันเลยนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับทีนี้เราก็จะใส่ตัวหมูที่เราหมักไว้ครับ เราจะผัดหมูให้สุกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราค่อยใส่น้ำปรุงรสตามลงไปครับพอได้ประมาณนี้แล้วนะครับเราจะใส่น้ำปรุงที่เราเตรียมไว้ครับผัดให้พอเหลือน้ำคลุกคลิกประมาณนี้นะครับอย่าผัดให้แห้งเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราผัดแห้งเกินไปเนี่ยเดี๋ยวหมูของเรามันจะกระด้างเกินไปครับ และเราก็นำหมูมาพักไว้ก่อนครับต่อไปเราจะมาต้มวุ้นเส้นกันนะครับสำหรับวิธีการต้มนะครับให้เพื่อนๆตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับต้องเดือดแบบเดือดจัดประมาณนี้เลยนะครับเราก็นำวุ้นเส้นเกาหลีของเราลงไปต้มได้เลยครับ ให้เรากดวุ้นเส้นให้จมลงในน้ำให้หมดเลยนะครับพอวุ้นเส้นจมลงในน้ำหมดแล้วเราก็จะจับเวลาไว้ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีครับอันนี้แล้วแต่ละยี่ห้อนะครับว่าเขาให้ต้มกี่นาทีครับให้เราดูที่ข้างซองได้เลยครับพอเราต้มจนครบเจ็ดนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราปิดแก๊สได้เลยครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวเส้นจะเริ่มใสๆแล้วก็จะดูนุ่มๆหนึบๆนะครับและเราก็จะนำตัววุ้นเส้นเกาหลีตัวนี้มาน็อกใส่น้ำเย็นไว้อย่างนี้นะครับพอเรานำมาน็อกน้ำเย็นประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วนะครับเราก็จะตักเส้นขึ้นมานะครับพักไว้ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำเลยนะครับพอตัววุ้นเส้นเกาหลีของเราสะเด็ดน้ำแล้วนะครับเราก็จะนำตัววุ้นเส้นเกาหลีมาคลุกในซอสที่เหลือครับสังเกตเห็นไหมครับว่าตัววุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยจะมีลักษณะเหนียวเหนียวยืดยืดยุ่นยุ่นนะครับและตัววุ้นเส้นจะมีขนาดใหญ่กว่าตัววุ้นเส้นของไทยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าเส้นกับซอสที่เหลือได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าดึงสูงขึ้นมาขนาดนี้เส้นยังไม่ขาดเลยครับเหนียวนุ่มมากเลยครับและเราก็จะนำมาพักไว้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าใครจะทำทานเลยนะครับก็สามารถนำเครื่องทุกอย่างมาคลุกรวมกันได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำขายทางออนไลน์นะครับเราแนะนำว่าอย่าเพิ่งคลุกรวมกันครับให้แยกกันไว้อย่างนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเวลาที่เราจัดเซตใส่กล่องเนี่ยมันจะทำให้ดูสวยและน่ารับประทานมากกว่าครับต่อไปก็จะเป็นเมนูที่สามของฮงแดรวมมิตรครับไก่ทอดราดซอสเกาหลีครับซึ่งในวันนี้ผมจะมาพาทำซอสเกาหลีเองนะครับจะได้ช่วยประหยัดต้นทุนครับอันนี้จะเป็นส่วนผสมของตัวไก่ทอดนะครับก็จะมีปีกบนหรือน่องไก่เล็กครับแป้งทอดกรอบแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำเย็นจัดทาคุมิอายิซอสโชยุญี่ปุ่นครับทาคุมิอายิซอสเทริยากิครับต่อไปจะเป็นส่วนผสมของซอสเกาหลีนะครับน้ำเปล่าครับเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นโคชูจังหรือพริกแกงเกาหลีครับน้ำตาลมะพร้าวเราแนะนำว่าเลือกแบบนิ่มๆนะครับน้ำส้มสายชูหมักข้าวถ้าเกิดไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำส้มสายชูกลั่นได้ครับทาคุมิอายิซอสเทริยากิครับอันดับแรกเรามาหมักไก่กันก่อนเลยนะครับเคล็ดลับสำคัญของสูตรนี้นะครับเราจะต้องบั้งไก่ครับบั้งให้ถึงกระดูกเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวเนื้อไก่ของเราเนี่ยดูดซึมเครื่องปรุงได้ดียิ่งขึ้นครับและตอนทอดก็จะสุกถึงกระดูกเลยนะครับ เวลาเราจะบั้งเราจะบั้งประมาณนี้นะครับเอาให้ถึงกระดูกเลยนะครับนี่ครับจนปลายมีดเนี่ยติดเข้าไปในกระดูกแล้วนะครับพอเราบั้งไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาหมักไก่กันเลยนะครับโดยเราจะใส่ทาคุมิอายิซอสโชยุญี่ปุ่นครับตามด้วยทาคุมิอายิซอสเทริยากิครับคลุกเคล้าให้เข้ากันประมาณสักห้านาทีพอนะครับจะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับต่อไปเรามาทำซอสกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ พอน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วนะครับใส่เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นตามลงไปครับโคชูจังหรือพริกแกงเกาหลีนะครับเราจะคนให้เข้ากันก่อนนะครับพอทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูหมักข้าวลงไปครับเสร็จแล้วเราจะใส่ทาคุมิอายิซอสเทริยากิตามลงไปครับ และเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เราก็จะตั้งไฟให้แค่เดือดประมาณนี้พอนะครับเสร็จแล้วเราปิดแก๊สได้เลยครับอย่าให้เดือดมากเกินไปนะครับถ้าเกิดเดือดมากเกินไปเดี๋ยวมันจะออกเค็มได้ครับต่อไปเราจะมาชุบไก่แล้วนำไปทอดกันเลยนะครับสำหรับตัวแป้งทอดกรอบเราจะแบ่งออกมาครึ่งนึงนะครับเพื่อว่าเราจะนำมาทำเป็นแป้งน้ำนะครับเสร็จแล้วให้เราใส่น้ำเย็นจัดตามลงไปครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันยังหนืดไปเราสามารถค่อยๆทยอยเติมน้ำได้นะครับนำไก่ขึ้นมาครับที่เราหมักไว้แล้วนะครับไปชุบแป้งสาลีอเนกประสงค์ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราจะนำมาชุบกับแป้งน้ำอีกทีหนึ่งครับพอเราชุบแป้งน้ำเสร็จแล้วเราก็นำมาชุบกับแป้งทอดกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการนี้นะครับจะทำให้ไก่ของเราฟูสวยครับพอชุบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมาทอดครับ และเราก็นำไก่ลงมาทอดได้เลยครับ ทอดให้ได้สีประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำไปพักไว้บนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันก่อนครับ และก็พักไว้บนตะแกรงอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับและเราก็ทอดไก่ส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับต่อไปครับนำไก่ที่เราทอดไว้นะครับนำไปคลุกในซอสที่เราทำไว้จนทั่วเลยนะครับนี่ครับน่าทานไหม พอคลุกเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้บนตะแกรงอีกรอบหนึ่งครับและเราก็คลุกไก่ส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับและโรยหน้าด้วยงาขาวคั่วครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับไก่ทอดราดซอสเกาหลีของเราครับวิธีการตัดนะครับอันดับแรกเราจะใส่ข้าวลงไปฝั่งหนึ่งก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำผักมาเรียงครับแล้วก็จะนำตัวหมูนะครับมาตกแต่งอยู่ด้านล่างครับจะใส่ในปริมาณมากหรือน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับให้เหลือพื้นที่เห็นข้าวอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะโรยงาดำใส่ลงไปครับเป็นการตกแต่งข้าวให้ดูสวยงามน่ารับประทานครับประมาณนี้พอครับเดี๋ยวช่องนี้เราจะใส่ไก่นะครับสำหรับไก่จะใส่หนึ่งชิ้นหรือสองชิ้นก็ได้นะครับเพราะว่าวิธีนี้นะครับเวลาเราไปทอดเนี่ยไก่จะดูชิ้นใหญ่มากขึ้นด้วยครับเห็นไหมครับว่าชิ้นเดียวก็เต็มกล่องแล้วครับ
โอ้ชิ้นใหญ่จริงๆด้วยค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะลองจัดใส่กล่องแบบสองชิ้นให้ดูนะครับโอ้ยจะยัดลงไหมเนี่ย
คือกล่องนี้ต้องขายสองร้อยอะ เพราะว่าหมูไก่เยอะมาก
สำหรับช่องสุดท้ายนะครับเราจะมาใส่จับแชครับนำวุ้นเส้นเกาหลีใส่ลงไปนะครับข้อดีของการที่เราแยกวุ้นเส้นไว้นะครับก็จะทำให้ตัววุ้นเส้นของเราไม่แฉะครับและเราก็จะเอาหมูมาใส่ข้างบนจับแชครับต่อไปก็คีบผักมาใส่ครับอุ้ยเยอะไปไม่เห็นวุ้นเส้นเลยและเราก็เอางาขาวมาโรยตกแต่งได้เลยนะครับทะแด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับฮงแดรวมมิตรของเราครับ นี่น่าทานมากเลยครับ หลังจากที่ทำครบทั้ง สาม เมนูเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับว่าผมไม่ได้ใช้เครื่องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ หลักๆแล้วผมก็จะใช้แค่ซอสของทาคุมิอายิครับ ก็อร่อยกลมกล่อมทั้ง สาม เมนูเลยนะครับ ข้อดีที่ไม่ต้องใช้ซอสหลายชนิดนั่นก็คือทำให้เราลดต้นทุนลงได้ครับ แถมยังคุมรสชาติได้ง่ายไม่ยุ่งยาก ลดขั้นตอนในการปรุงอาหารของเราได้เยอะเลยครับ ทาคุมิอายิซอสโชยุญี่ปุ่นเป็นซอสที่เค็มหวานกำลังดี ผลิตจากซอสถั่วเหลืองคุณภาพดี หมักโดยวิธีธรรมชาติ ปรุงง่ายหลากหลายสไตล์ ทำได้ทั้งเมนูไทย ญี่ปุ่น เกาหลีได้หมดเลยครับ ทาคุมิอายิซอสเทริยากิ ผลิตจากซอสถั่วเหลืองคุณภาพดี หมักโดยวิธีธรรมชาติ รสชาติเข้มข้น ใช้หมักใช้ย่างหรือราดบนเนื้อสัตว์ก็ได้ครับ ขวดเดียวครบรสชาติเทริยากิครับ มาเริ่มชิมจากข้าวหมูเกาหลีก่อนเลยครับ ชิมแล้วนะครับ ตัวหมูนุ่มแล้วก็หอมมากครับและที่สำคัญนะ รสชาติกลมกล่อม
ขอตากล้องชิมมั่งนะคะ
ไม่ให้
ฟ้องคุณผู้ชมเลยหม่ำพร้อมกันนะคะ อืม
หอมไหม
โคตรหอม แล้วหมูนุ่มมากเลยอะ
อืม
คือแบบตอนแรกคิดนะว่า เอ๊ะ เราหมักแค่นี้มันจะเพียงพอหรือเปล่า ปรากฏว่าเฮ้ย มันอร่อยลงตัวมากเลยอะเค็มหวานกำลังดีจริงๆนะ แล้วหมูอะมันนุ่มแต่ว่าไม่ได้นุ่มเกินไปนะ มันยังนุ่มๆหนึบๆนะอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วตัวผักนะกลมกล่อมด้วย ทีนี้เรามาชิมจับแชร์กันดูนะครับ วิธีการกินนะครับ เราจะคลุกรวมกันเลยครับ มาหม่ำพร้อมกันนะครับ อืม อร่อยอร่อย
ตากล้องขอชิมด้วยนะคะ อืม เส้นเหนียวนุ่มหนึบมาก
ใช่ครับ
คือแบบต้มตามที่เชฟบอกนะ รับรองเลยว่าอร่อยสุดๆ ใครกินก็ต้องติดใจนะคะ
อ่าฮะ แล้วเราไปคลุกกับน้ำซอสนะ แบบทำให้ตัวเส้นอ่ะ มันมีรสชาติของน้ำซอสซึมเข้าไปในตัวเส้นเลยอะครับ
อืม เส้นนะมันดูดเอาน้ำซอสเข้าไป พอเราเคี้ยวเนี่ย น้ำซอสมันก็จะออกมาแล้วก็มีกลิ่นหอมๆ กลมกล่อมจริงๆนะคะ
ต่อไปเรามากินไก่ทอดราดซอสเกาหลีกันเลยครับ ชิ้นเบิ่มๆเลยครับ อือหือ จำๆแป้งยังกรอบอยู่แล้วก็รสชาติซอสนะครับ แทรกเข้าไปในทุกอนูเนื้อไก่เลยอ่ะ
หม่ำพร้อมกันนะคะ อืม คุณผู้ชมได้ยินไหมมันยังกรอบจริงๆนะ
กรอบไหม
อืม กรอบจริง รสชาติดีมาก รสชาติเหมือนร้านใหญ่ๆเลยนะคะ ทั้งๆที่เราใช้เครื่องปรุงเนี่ยไม่มากเลยนะ
ใช่ครับ วันนี้เราใช้แค่ซอสของทาคุมิอาอินะครับ ใช้ทั้งทาคุมิอายิซอสโชยุญี่ปุ่น แล้วก็ทาคุมิอายิซอสเทริยากิมาใช้ในการปรุงนะครับ บอกเลยนะครับว่านี่แหละคือเคล็ดลับที่จะทำให้ได้กลิ่นอายสไตล์เกาหลีอย่างแท้จริงครับ ด้วยกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากเครื่องปรุงไทยที่มีขายทั่วไป และมีรสชาติที่กลมกล่อมไม่ต้องใช้ซอสอื่นมาปรุงเพิ่มให้วุ่นวาย แค่ใช้ทาคุมิอายิก็เพียงพอแล้วครับสำหรับตัวซอสทาคุมิอายิหาซื้อได้ที่แมคโครหรือสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่แมคโครโปรหรืออายิโนโมโตะ Official Shop และที่ Shopee Lazada ก็ได้ครับ หรือจะให้ง่ายกว่านั้น เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ทาคุมิอายิซอส ปรุงเมนูฮิตติดร้าน กลมกล่อมติดเทรนด์ลูกค้าติดใจอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวสำหรับต้นทุนแล้วก็รายละเอียดว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
และถ้าเกิดว่าใครอยากได้รูปสวยๆ เอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ตามแอปขายอาหารต่างๆนะคะ เราอนุญาตให้ใช้รูปได้ฟรีเลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้ แค่นั้นก็พอแล้วครับ
ซึ่งรูปเนี่ยเราจะโพสต์ไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะ ให้เพื่อนๆตามไปดาวน์โหลดรูปได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ สามารถทักหาแอดมินไปได้ที่ข้อความของแฟนเพจค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ